สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปต่อจากคลิปที่แล้วครับ ว่าคลิปไปแล้วผมว่านะครับ ผมจะมาอัพมาคริสเตียโนโรนัลโดตัน 99 แล้วก็เอ็มปัปเป้ตัน 100 ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคเข้ามาดูกันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัพโรนัลโดนะครับโอเคเข้ากับ My Team ไปเลยนะครับ เสร็จปุ๊บ ก็ผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าเพื่อนรู้อยู่แล้วเหมือนเดิมเช่นเคย โอเคปลดล็อกเลยครับ ปึ๊บ อัพโรนัลโดก่อนเลยนะครับ โอเคเต็มแล้วปึ๊บ ก็คลิปนี้ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับเพราะว่า เพื่อนน่าจะ เข้าใจกันแล้วแค่ ไม่รู้ว่าจะอัพยังไงให้มันตันอยู่ที่96ให้มันไปถึง stack พอมันจะได้ไปถึง99ครับโอเค shooting ผมอัพไป4นะครับ แล้วก็ Dexterity ครับอัพไป4ครับ แล้วก็ Lower Body ครับ อัพไป4นะครับ เสร็จไปเลยครับปึ๊บนี่ครับ ค่าพลังจะออกมา ประมาณนี้นะครับ96ครับ ค่า stack ที่96นะครับ สำหรับใครอาจจะไปปรับเปลี่ยนก็ได้แต่ค่าพลังต้อง96เท่านั้นนะครับถึงจะ stack ถึงจะไปถึง99โอเคกด confirm ไปเลย ปึ๊บ แล้วก็ต่อกันเลยนะครับ เอ็มปัปเป้นะครับ โอเคอัพเลเวลให้มันตันก่อนนะครับ โอเคตันละ ปึ๊บ สำหรับเอ็มปัปเป้นะครับ มาดูกันเลยครับผมอัพอะไรไปบ้างครับ ผมอัพมา shooting ไป10เลยนะครับ แล้วก็ building ผมอัพไป4นะครับ แล้วก็ dexterity ผมอัพ dexterity ครับผมอัพไป8นะครับ แล้วก็ low body ครับ อัพไป4แล้วก็ค่าพลังเกี่ยวกับเรื่องความแข็งแกร่ง ลูกโหม่งแล้วก็การกระโดดนะครับ อัพไป4ครับ ปึ๊บ นี่ครับจะได้เอ็มบัปเป้มาแบบนี้ครับ คม99 90 นะครับ แล้วก็มี speed ต้นดี แล้วก็ speed ก็ค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะครับ ปรับเปลี่ยนได้นะครับ แต่ภาพลังต้อง97 นะครับ กด process เลยนะครับ ปึ๊บ confirm แล้วก็เอาเข้าทีมเราเลยครับ ตอนนี้เครื่องผมค่อนข้างที่จะช้าเลยนะครับ เอ็มบัปเป้โอเคอยู่ในนี้แล้ว ปึ๊บ โอเค 99 แต่เอ็มบัปเป้มันไม่ถึง 100 เพราะว่าค่าสปิริตต้องประมาณ 99 ขึ้นนะครับ โอเค ผมจะเปลี่ยนประตูนะ ปึ๊บ หยิบเป็นนอยเออร์ลงไป เดี๋ยวไปอัพค่าพลังให้เพื่อนๆเห็น ก่อนนะครับ ให้เข้าใจกัน บางคนก็มันก็อาจจะมีบางคนอะที่ไม่เข้าใจอะ โอเค กดผิดละ อันนี้โทรศัพท์ผมมาค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็ช้าไปนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ตรงนี้ผมจะอัพตัน99เลยนะครับ นอยเออร์ ว่ามันน่าจะได้แล้วนะครับ ไปดูกันเลย ว่าเอ็มบัปเป้ของเรามันจะถึง100หรือเปล่านะครับ โอ้ยังไม่ถึง ปึ๊บ น่าจะได้แล้วนะครับเอ็มบัปเป้100ปึ๊บ เรียบร้อย นี่ครับ เรียบร้อยครับเอ็มบัปเป้100แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับใครอยากให้ผมทำอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ